สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังครับ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายครับ ช่องของ อีสานร้อยแปดพันเก้าก็มีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นทางเฟซทาง ไลน์ทางใดก็คือเป็นของปลอมครับ เมื่อวานนี้พักครับบ่ได้ลงครับพักชาร์จเติมพลังครับ มื้อนี้มาจัดต่อจัดเต็มครับ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้วันเลขเด่น เลขเด่นเลขวินก็มี63251ครับ63251วิ่งรูด3กับ5ครับ มีเด่นเด่นมากับ6ครับอีกตัวหนึ่ง วิ่งรูด3 5ตัวเดียวให้5ครับ เบิ้ล55ครับเบิ้ล มีโอกาสเบิ้ลครับมื้อนี้เบิ้ล55ครับ แนวทาง2ตัวเจาะครับ มี31 32 35 36 51 52 56 58ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวที่แอดจัดมาก็มี631 536 321 355 663ครับ ตัวระวังตัวกันครับระวัง1ครับ1615ครับ ครับ1615เนาะครับ ถ้าวิ่งรูด3ตัวก็มี3มี5มี1ครับ ครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เป็นแนวทางหนึ่งครับโปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่า มักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับถ้าเป็นทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งเพจอื่นๆคือของปลอมครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ